ความซบเซาสืบเนื่องมาจากการบริหารงานที่ผิดพลาดของรัฐในเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจและการช่วยเหลือผู้ประกอบการ เมื่อคืนนี้ค่ะทางพรรคเพื่อไทยนำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วได้ลงพื้นที่นะคะในแคมเปญที่ชื่อว่าพรุ่งนี้เพื่อไทยพบปะพี่น้องประชาชน เรามีการไปคุยกับผู้ประกอบการรายเล็กนะคะรายย่อยรวมถึงผู้ประกอบการรายใหญ่ ที่อยู่บริเวณพื้นที่ถนนข้าวสารค่ะมีการสะท้อนถึงปัญหาต่างๆมากมายถึงข้อบกพร่องของรัฐบาลที่พยายามที่ ไม่สนับสนุนให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแท้จริง ผู้ประกอบการหลายรายค่ะสะท้อนมาว่าการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นในด้านของเงินทุนการกู้นะคะที่รัฐบาลบอกกู้มาเพื่อที่จะมาให้ช่วยเหลือประชาชนนั้น ก็ยังไม่ถึงมือผู้ประกอบการรวมถึงไม่สามารถที่จะกระตุ้นปัญหาหรือว่าแก้ปัญหาได้อย่างแท้จริงค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเองจะต้องรับเรื่องและนำไป แก้ไข ซึ่งเราจะใช้ทางสภาผู้แทนราษฎรเป็นเครื่องมือหลักในการทำงาน นอกจากการเข้าถึงแหล่งเงินทุนยังมีในเรื่องของการจัดโซนนิ่งเวลาที่รัฐบาลจะต้องมีความรอบคอบรวมถึงได้มีการประเมินในพื้นที่ต่างๆที่มีความแตกต่างกันผู้ประกอบการแจ้งให้เราทราบว่าพวกเขายินดีค่ะที่จะ ร่วมมือนะคะกับการป้องกันการแพร่ระบาดโดย ใช้มาตรการต่างๆอย่างเคร่งครัดขอเพียงให้เขาดำเนินธุรกิจต่อไปได้ทุกวันนี้นะคะร้านค้าเนี่ยกว่าจะมี ลูกค้าเข้ามาก็ประมาณ3 ทุ่มพอ5 ทุ่มรัฐประกาศว่าต้องปิดร้านแล้วอันนั้นก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะได้ดำเนินธุรกิจอย่างราบรื่นแล้วก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการทุกอย่างให้เป็นปกติได้อันนี้คือสิ่งที่สำคัญและเราก็อยากที่จะเรียกร้องรัฐบาลนะคะว่าพวกเขาควรที่จะต้องทำงานให้หนักขึ้นกว่านี้นะคะรัฐบาลเองจะใช้ระบบเช้าสั่งอย่างเย็นสั่งอย่างอย่างเดิมไม่ได้แล้วรัฐบาลจะต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดที่ผ่านมาที่ตนเองนั้นเคยกระทำไว้และทางฝ่ายค้านก็ได้บอกถึงวิธีการแก้ปัญหามาโดยตลอดท่านจะต้องรับฟังค่ะปัญหาเหล่านี้คือสิ่งที่สำคัญแล้วก็ประชาชนบอกเลยนะคะรวมถึงผู้ประกอบการว่าเราอาจจะไม่ได้เสียชีวิตเพราะโควิดแต่เราจะจบชีวิตด้วยการบริหารงานที่ผิดพลาดของรัฐบาลนั่นเองฉันต้องขอเรียกร้องนะคะสำหรับประเด็นนี้ที่พวกเราเองนะคะได้ลงพื้นที่แล้วก็ได้ไปพบปะพี่น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็นำเรื่องเหล่านี้เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร ต่อไปนะคะปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าเราจะต้องพูดกัน บ่อยครั้งในขณะนี้ให้มากขึ้น นั่นก็คือความขาดความเป็นเสถียรภาพของรัฐบาล ดิฉันขอย้อนนะคะนำทุกท่านกลับเข้าสู่การประชุมสภาผู้แทนราษฎรในครั้งที่ผ่านมาค่ะ รัฐบาลผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า การประชุมสภาผู้แทนราษฎรล่มแล้วล่มอีก อันนี้มันเหมือนมองข้ามหัวพี่น้องประชาชนนะคะ ในช่วงตลอดระยะเวลา1ปีนะคะตามสถิติอย่างเป็นทางการนะคะที่เก็บได้บอกว่าล่มไปแล้ว12ครั้ง โดยเฉพาะ2เดือนหลังนี้นะคะล่มไป4ครั้ง และหนักไปกว่านั้นค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาประชุม3วันล่มไป2วัน อันนี้มันสะท้อนอะไรคะมันสะท้อนถึงปัญหาภายในของรัฐบาลเอง ที่ไม่สามารถที่จะรักษาองค์ประชุมให้สามารถดำเนินการต่อไปได้ พวกเรามีความกังวลค่ะฉันขอชี้จุดนิดนึงนะคะ12ครั้งที่ทำสถิติอย่างเป็นทางการออกมาเนี่ยคือทางการแต่ยังมีอีกหลายครั้ง ดิฉันคิดว่าเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะที่ การประชุมสามารถผ่านพ้นหรือดำเนินการต่อได้นั้นเกิดจากความร่วมมือนะคะเกิดจากการที่ฝ่ายค้าน เป็นผู้เป็นองค์ประชุมให้ แต่ถ้าหากเราคิดให้ดีค่ะในวันที่ท่าน มารวมพลังกันเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีพวกท่านพร้อมเพรียงมาก250 เสียง51เสียงจากสส มากันเกิน องค์ประชุม แต่ทำไมในวาระที่เป็นปัญหาของประชาชนที่เป็นกฎหมายที่จะนำมาใช้กับประชาชน ท่านเองกลับละเลยท่านเองกลับไม่ให้ความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะเมื่อวันที่15ธันวาคมและวันที่17ธันวาคมเรามีการพิจารณากันในเรื่องของพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งคณะรักษาความสงบ แห่งชาติและคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินั้นซึ่งฝ่ายรัฐบาลกลับไม่มาเป็นองค์ประชุมให้ครบถ้วน มันจึงเป็นข้อสังเกตค่ะว่าพวกท่านเองนั้นไม่ใส่ใจกับปัญหาพวกนี้เพียงเพื่อที่จะให้คำสั่งเหล่านี้อยู่ต่อไปใช่หรือไม่ เพราะคำสั่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องมือให้กับผู้สืบทอดอำนาจเผด็จการใช้พรบในการควบคุมประชาชน ไม่ให้มีปากมีเสียง ไม่ให้สามารถแสดงความคิดเห็นรวมถึงการที่ไม่เคารพสิทธิเสรีภาพของประชาชนพวกเราเป็นกังวลค่ะถ้าหากพวกท่านยังทำงานการเมืองพวกท่านยังทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมเอาแต่ดูว่าฝ่ายรัฐบาลจะได้ประโยชน์อะไรฝ่ายรัฐบาลจะอยู่ยาวได้ยังไงประเทศชาติไม่ไปไหนแน่นอน โดยเฉพาะการ ใช้เวลาทั้งหมดมาแก้ปัญหาภายในของพรรคของท่านเอง ไม่ได้เกิดประโยชน์กับประชาชนอย่างแท้จริง พวกเราไม่สามารถไว้วางใจที่จะให้ท่านนั้น บริหารบ้านเมืองบริหารราชการต่อไปได้ และฉันคิดว่าจากจุดนี้ รัฐบาลจะไม่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกัน ดิฉันขอส่งสารนะคะไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อยากจะบอกท่านว่าไม่จำเป็นต้องลงพื้นที่ ไม่จำเป็นต้องลงไปพบประชาชนที่เกิดจากการจัดตั้งของพวกท่านเอง เพราะการลงพื้นที่แต่ละครั้งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น คือการคัดคนมาต้อนรับ มาตั้งขบวน อย่างนั้นไม่มีความจำเป็นค่ะ เพราะท่านจะไม่ได้ทราบปัญหาของประชาชนอย่างแท้จริงเลย ท่านเพียงเข้ามาประชุมสภา เพราะที่สภาผู้แทนราษฎรนั้น มีสสที่เป็นตัวแทนของประชาชนอยู่แล้ว ที่สภาผู้แทนราษฎรนั้น มีสสที่ได้รับฟังความคิดเห็นจากประชาชน และนำเข้าสู่สภาอยู่แล้ว เพียงแค่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสนใจกับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรสักนิดหนึ่ง สนใจที่จะนำปัญหาของพี่น้องประชาชนมาแก้ไขอย่างจริงจังและจริงใจสักหน่อย ดิฉันคิดว่าทัศนคติของประชาชนที่มีต่อท่านจะดีขึ้น ตอนนี้ทุกคนไม่ไหวแล้วค่ะ ทุกคนอดทนอย่างมาก และพร้อมที่จะระเบิดออกมา ดิฉันต้องขอเรียนเลยนะคะ ด้วยความจริงใจว่าดิฉันไม่อยากที่จะเห็นวันที่สภาจะต้องไปเร็วกว่ากำหนด ถึงแม้ว่าเราจะมีความพร้อมในการเลือกตั้งก็ตาม แต่เราก็ไม่สามารถที่จะเห็นประชาชนทนทุกข์อย่างนี้ได้อีกต่อไปแล้ว และในอย่างยิ่งนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ มีการประชุมร่วม 3 วันในส่วนของประชุมร่วมรัฐสภาในวันอังคาร และประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ในวันพุธวันพฤหัสนะคะดิฉันก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ ที่เป็นสสของพรรคร่วมฝ่ายค้านนั้น เข้าประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง เพราะพวกเราในฐานะฝ่ายค้านและพรรคร่วมฝ่ายค้านยังคงยืนยันเช่นเดิมนะคะ ที่เราจะเรียกร้องให้สสฝ่ายรัฐบาลมาเป็นองค์ประชุม และเมื่อองค์ประชุมครบถ้วนแล้ว ฝ่ายค้านรวมถึงฝ่ายพรรคเพื่อไทยนั้นก็พร้อมที่จะลงมติให้การทำงานนั้นดำเนินการต่อไปได้ค่ะดิฉันขอกลับเรียนเท่านี้ค่ะ